<laughs> คนโป๊คนโป๊ คนตรวจคนตรวจ ปีที่7นะ รุ่นอาจารย์ร่างง่าย <laughs> รุ่นอาจารย์ร่างง่ายกันนี่ โอ้นัวเลเกอร์ผมยังไงนะเนาะ คงดำจริงไงนะเนาะ ปูเจอปูตรวจเจอตรวจครับ อันนู้นก็ตรวจอันนี้ก็ตรวจ กันนี่รุ่นอาจารย์ร่างง่าย จนว่าไปบิดบีไม่แล้ว
เอาแรกแน่มันเกณฑ์เอาแรกแน่มันดันไอ้ตรงนั้นไม่ใช่โยจันวะ มันนักเดี๋ยวเราเจือมันเลย
มัน
ได้เราเจือมเลย
ไอ้ยา นัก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  นักตาเนื้อ รุ่นอาจารย์ร่างไง รุ่นนี้เดี๋ยวอาจารย์ร่างไงรถกันนี้อยู่ วัดอะไรวะเดี๋ยวผมไปใช้รถวิ่งกันที่เรื่องมันก่อน เดี๋ยวเอาจีดีเยอะยัน ของอาจารย์ ไม่ใช่แล้วลูกนิดอยู่ตื่นก็ต่อมาใจยันเพื่อการให้เป็นประโยชน์ <laughs> อย่าตกบวน
ไม่กองเลยเดี๋ยว
ฮะ
กอง
ดีดำดิ ดำตายเป็ด หลุดไม่แล้วเดี๋ยว กันนี้ต้องดูต้องด้วยป่าหลักไปไว้ลักงูเลยกันนี้ ก็ไม่ทำไรมันป่าหลักไปไว้ลักงู มันกรีดอยู่ อย่าขึ้นไปหนังบนรถเลยเรียบพวกมาเลย เออ พวกหนังไม่เจอ เอาลากไปลากไปแล้ว นี่รถ ไหนวัวเราเลย ไม่รู้ได้มาแต่โรงกล้ามากันนี่ได้มาปลอมแท็กเตอร์กันเดี๋ยวว่ากันเขาเดี๋ยวดันดินเนี่ย <laughs> เราไม่รู้มาเตื้ออะไรว่ามันเบื่อกันนี่ อือหือ คุณปูเจอคุณปู เนี่ยปูกองแต่ รุ่นนี้เดิมๆด้วยกันนี่ หัวไม่เปลี่ยนดิ <laughs> หัวเดิมออกง้างเลยกันนี่ <laughs> กันนู้นก็เดิมออกง้างกัน เดี๋ยวหม้อลมนี้หม้อลมอันนี้ก็อย่าได้หม้อลมดูดเลยนะ ยางเป็นยาง เก่า ยางล่างยางแปดนี่นะไม่ใช่ยางเก่าหล่อลัง โอ้ข้อแทรกเตอร์ อ๋อมันก็แทรกเตอร์กันนั่นแหละกันเดี๋ยวดันดินอยู่ กันเดี๋ยวดันดินกันเขาของเรา กันเดี๋ยวไม่ทำดีที่เนี่ยก็มันอยู่ โอ้ข้างในอย่างเบียร์เป็นเบิร์ดนู่นนะในดำนี่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อู จังตัน ยานยนต์ สติกเกอร์เม็ดแหละไม่รู้ดูอูจังตันพอไปติดแต่รถตะกี้ แหมก็แท็กเตอร์ก็หลบไม้ โอ้เครื่องไม่มีกวาดรูป เครื่องแต่เล็กเลย แดง ไอ้เลยอันติดเติมมันเครื่องไม้ โอ้ได้จัดโมนามกัตรี กัตรีนี้ได้ยิงได้นะว่า ตะลูเน่โอ้ นี่กันเกียร์เดิม นี่กันเกียร์เดิมของเกตี้ ข้างหน้ามันจะเป็นกระมันว่ายาวเลยนะ เป็นแกมัน รถจองเป็นว่าตัดนี่ นี่โรบตรงเลยเป็นมันว่ายาวไปนะไปไหน รบตรงกลางน้ำนี่เป็นมันว่ายาวไม่เลยเลย ไกลๆว่ายาวไม่เลยพวงมาลัยกระตรง <coughs> นี่ตราอีโน่ กันเกียร์มันนี้เลยเลย นี่ก็ มีตังค์นี่เหมาไปบิ้วเลยครับไม่กี่บาทกันนี่ผมมาไม่ถึงเต้นนะวะ เอาไปบิ้วตามคลาสสิกเลย เลย มีเล็กแต่เล็กเลยนี่รถกี่สิบปีแล้วอย่างปลุกระปรับนี่เลยนี่รถไม่นี่นักวันนี้เลย รถไม่บางกันเดี๋ยวไม่ดูแลนะ นี่เลยเล็กนี่เลยเล็กเล็ก โอ้คนละเรื่องเลยกับรถตัวนี้นะเลยนี่ อันนี้หน้าจริงก็มันเลย โอ้ แม่กลงเลย หน้าอะไรก็ง่ายนักเล็ก รถทุกวันนี้โอ้ สังกะสีละก็เกือบที่ลานเอาตั้งที่มาทำ เนี่ยเล็กเต เล็กเตรถเตเล็กแล้วก็ไม่ถึงลาน ทุกวันนี้ <laughs> สังกะสีก็ได้แก่ที่ลานไป ทุกวันนี้นะ แล้วไม่เจียเล่นะ ไม่เจียว่าอีตำเร่งนะ ไม่ตกรุ่นเลยรถตัวไม่ทุกวันนี้ จะไกลๆมาดังที่พี่นี่ขอปะนี่ นี่ขอปะนี่ ลองขอเล่นะ ดังที่พี่ ไม่ใช่มันรถแต่เด็ก เดี๋ยวมันหรอยกับว่ารถใหม่ทุกวันนี้มันหรอยกับว่ามันพัฒนาพวกเครื่องพวกนี้มาเป็นของมันเร็วมันวิ่งหรอยกันนะ แรงม้ามันมากขึ้น ระบบเบรกอะไรมันดีขึ้น เดินช่วงจากหัวยาว เดี๋ยวถ้าเอามาใส่น้ำแปลงเป็นเหมือนหัวยาวเลย รูปทรงแรกเหมือนหัวยาวเม็ดเลย ตรานี้ไงพวกนี้โต๊ดเดี๋ยว ผมเอาไปใส่ปะยาง ใส่ปะยางกลาง เดี๋ยวขอให้น้องๆโต๊ดได้เลย ตราฮีโน่ หลัก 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 นี่หมอกหลง ปั๊ม กวาดรูปไม่มี กวาดรูป กวาดรูปไม่มี เกียร์นะว่าจะเป็นหน้าเกียร์เนี่ย ตาเวทนี่เกียร์ เกียร์ไป เกียร์ไป